สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะก่อนอื่นแซบต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามรับชมให้กำลังใจแซบและก็ช่องเครือข่ายด้วยดีเสมอมานะคะ วันนี้วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แซบก็นำบรรยากาศสนุกๆที่ลุงพลกับป้าแตนแห่กฐินมาฝากนะคะรับชมได้เลยนะคะ แล้วก็แซบจะขอลาด้วยภาพนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามดูยอดกฐินอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้แซบขอตัวลาเลยนะคะไปชมภาพป้าแตนกับลุงพลเลยนะคะสวัสดีจ้า
ป้าแตนไปนู่นแล้วนะเนี่ยลุงพลอยู่นี่ โอ้ โอ้ คนพ่อพ่อพ่อ ป้าแตนนะป้าแตนอยู่นี่ เนี่ยค่ะ ลุงพลอยู่นี่นะคะหนู หนูรับผิดชอบสองเลยนะคะตอนนี้ ป้าแตนสวยมากสุดยอดสุดยอด
ช็อตเด็ดป้าแตนครับ
สุดยอดป้าแตน ย่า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 หนิงเดินไปไหมย่าหนิง
รับเลยครับ
ป้าหนีลุงป้ามารับหนีเลย ลุงลุงมานี่ลุงลุงมานี่ลุง
ป้าแตนรำสวย
บอกลุงมานี่ บอกลุงมานี่บอกลุงบอกลุงมานี่ ดูเลยดูเลย โอ้ยป้าแตน อ่ะลุงลุงมานี่ค่ะลุง ลุงมานี่ค่ะมานี่ ลุงมานี่เลยลุง สุดยอดดี กล้องไป มา โอ้ยมา